กลับมาที่จังหวัดสงขลาบ้านเรากันบ้างคุณผู้ชมคะที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาตอนนี้ค่ะเขาเตรียมที่จะส่งเสริมนะคะการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะการนำเรื่องราวของภาพกราฟฟิตี้ที่จะมาแต่งแต้มสีสันนะคะให้กับอำเภอบางกล่ำนะคะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะเป็นตลาดน้ำบางกล่ำนะคะอยู่ที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะตอนนี้เรียกว่าหน่วยงานในพื้นที่กำลังปรับปรุงพื้นที่ พร้อมกับการเพิ่มเติมสีสันด้วยภาพกราฟฟิตี้บนพื้นและก็ฝาผนังเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะให้เข้าไปเช็คอิน ซึ่งหลายคนที่ไปที่นี่นะคะบอกว่าจะต้องตื่นตาตื่นใจกับกราฟฟิตี้ค่ะซึ่งได้มีการวาดเอาไว้นะคะซึ่งว่าตอนนี้ค่ะก็มีจิตรกรนะคะที่เข้าไปวาดก็คือคุณชัยวัฒน์เคนรังหรือพี่อิฐค่ะศิลปินมากความสามารถที่เคยฝากผลงานเด่นๆในจังหวัดสงขลามาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นปลากระพงขาวยักษ์ประติมากรรมบนเกาะยอหรือว่าภาพวาดสะท้อนวิถีชีวิตคนสงขลา สิบห้า จุดที่เมืองเก่าสงขลาและก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งพี่อิฐนะคะเล่าให้ฟังถึงผลงานกราฟฟิตี้แต่ละจุดที่ตลาดน้ำบางกล่ำบอกว่า จุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือภาพแมวยักษ์สองตัวพร้อมกับโถน้ำใสค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่หลายคนไปที่นี่จะต้องสนุกกับการรังสรรค์ถ่ายภาพผลงานของตัวเองว่าในโถน้ำนี้จะมีปลาอะไรเข้ามาแหวกว่ายดี เช่นเดียวกับภาพจระเข้ สาม ดี บนพื้นที่บอกเล่าถึงอดีตว่าคลองบางกล่ำแห่งนี้อุดมสมบูรณ์นะคะจนมีจระเข้เข้ามาอยู่อาศัยที่สำคัญคนที่จะถ่ายภาพจะต้องยืนตรงจุดที่มีการกำหนดไว้เท่านั้นค่ะจึงจะมองเห็นว่าจระเข้ที่ยื่นออกมาจากพื้นอยู่ตรงมุมไหนด้วย สำหรับตลาดน้ำบางกล่ำนะคะก็อยู่ที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตลาดแต่ว่า ภายหลังจากที่เจอเรื่องราวของฝนตกบ้างนะคะแล้วก็น้ำท่วมในช่วงของปลายปีเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งค่ะโดยเฉพาะในช่วงเย็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะที่คาดว่าจะมีการเปิดตลาดแห่งนี้ได้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไปซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตลาดน้ำอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะดึงดูดพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะเข้าไปท่องเที่ยวอย่างเนืองแน่นอย่างแน่นอนฉะนั้นใครที่รอคอยการกลับมาของตลาดน้ำบางกล่ำในอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะเตรียมพบได้เลยสำหรับการเปิดน้ำครั้งแรกหลังจากที่หยุดยาวไปหลายเดือนเสาร์ที่ สิบ ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปสำหรับตลาดน้ำบางกล่ำนะคะก็จะกลับมาเปิดเฉพาะวันเสาร์ของแต่ละสัปดาห์ซึ่งตลาดน้ำแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นตลาดน้ำที่อยู่ริมคลองบางกล่ำจริงๆและคลองบางกล่ำเองก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตนะคะที่ผูกพันกับชาวบ้านในพื้นที่มาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเมืองหาดใหญ่ด้วยฉะนั้นใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนดูความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหรือว่าจะไปล่องเรือชมทิวทัศน์คลองบางกล่ำก็ไปกันได้ค่ะสำหรับตลาดน้ำบางกล่ำจะกลับมาเร็วๆนี้นะคะ สิบ ตุลาคมหรือว่าเดือนหน้านี้แล้วค่ะ